สวัสดีจ้าเพื่อนเพื่อนพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้กินอาหารเช้าแล้วสิพาลงไปย่างทะเลพี่น้อง ก่อนกลับบ้านสิให้เพิ่นไปถ่ายถ่ายวิวด้านบน สิให้เพิ่นเอา drone ขึ้นบินถ่ายเก็บภาพ กินอาหารเช้าแล้วสิเดี๋ยวสิลงไปย่าง มาย่างเบิ่งนำกันพี่น้องวิวยามมื้อเช้ายามมื้อเช้าเงียบเงียบเพราะว่าคนยังบ่ทันได้ตื่นอันนี้ลุกแต่เช้าตื่นแต่เช้าเพราะว่าสิออกเดินทาง สิไปต่อ สิไปต่อไสสิไปเที่ยวอันไปเที่ยวสวนดอกไม้พี่น้องมาแวะทะเลสองคืน มาแวะทะเลสองคืนมาเบิ่งเนี่ยล่ะพี่น้อง มาเบิ่งรถรถทำความสะอาด ทรายมันมันพัดขึ้นไปทางข้างบนมันไปอันทับถนนมันไปทับหนทางคนย่าง เขาเจ้ามาเบิกมาเกตลงมา เขาเจ้าเกตลงมาใส่อัน หาดทรายไว้ มาไปเบิงวิวทะเลนำกันจ้ามาไปเบิง มาชมวิวนำกันเด้อจ้า วิวงามงามยามมื้อเช้าอากาศดีดี เดี๋ยวสิให้เพิ่นบินขึ้น ให้เพิ่นอันเอา drone บินขึ้น drone ก็มีปัญหาเล็กๆน้อยๆพี่น้องมันขี้ดินทรายเข้า ขี้ดินทรายเข้าพี่น้อง ทำความสะอาดบ่ยากเด้อเอาปีกไก่ปีกไก่มาปัดปัดปัด ขี้ดินทรายเข้าในอันในเครื่องพี่น้องเอ้ย มามาชมวิวด้านบนนำกันจ้า Komm mal unter. Lass mal hier. Hier, neben mir.